จ้า
วิ่งมานี่ตำอย่างเนาะพี่น้องรอรุ่นมัน
ค่ะ
โอ้ย
ตำหมึกสาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับพี่น้องมาค่ะมานี่
แท้แด
มีอะไรให้กินวันนี้
ตำหมึกสายจ้า
ตำหมึกสายโอ้ยพี่น้องเบิ่งก่อนนี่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  หมึกสายพี่น้อง อือหือ อ่ะมาแล้วก็กินเลย หมึกสายเดี๋ยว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 อย่างนี้
พิเศษอะไรเนี่ย โคโลยนี่อะไรโคโลยนี่
โอ้โห
โอ้โห หนวดปลาหมึกยักษ์จ้า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันจะกินยังไงล่ะบัดนี้หั่นกับว่าหั่นดิเนี่ย
หวยกัดเอาลวดแล้ว
เอาว่าหั่นก็กินรสอ่ะไปใส่น้องกันครับพี่น้องครับ
กินนี่ก่อนเนี่ย
อืมลองก่อน อืม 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 ครับ อืมไม่กินมึงแล้วพี่น้องนะ นะ
ดึงดึงดึง
อืม กินตัวน้อยก็เนาะก็กินตัวใหญ่เนาะ ยังมีหมองจำเนาะจะได้เนาะ โอ้สดนะเว้ย อันนี้ก็ใส่บุกทั่วพร้อมพี่น้อง เอ้ยเธอเห็นคลิปฉันไหมวันนี้ ฉันมีพ่อครัวมาเองนะจ๊ะ
เพื่อคุณหนู
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อย่างนี้เนี่ย
คะน้า
มันกินดิบไปเตี๋ย
กินได้สิ
พูดอะไรวะ
เอ๋อเห็นไหมที่เขาไปกินกับกุ้งแช่น้ำปลาอะไรน่ะดูจะกินให้ดู
แม่งเลยทีวะ
มึงกิน
มันกินดิบไปเตี๋ยพี่น้อง ใหญ่โพด
กรอบๆ อืม
ลองมึง มันกัดได้อยืนบ่
ได้
ชนะแก้ม มันก็ได้ เด็กรุด อืมมามาน้องนึกใจต้องกันครับ ช่ำๆเลยจ้าช่ำๆเลยจ้า อืม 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 สุดจะคำเนี่ยแต่ว่า อืมฉันต่ำไม่เคยผิดหวังนี่เลย เอาพริกออกให้น่ายิง อืมไปพี่น้องสดน้ำกัน อืม อืมช่วยที่แซ่บใช่ป่ะอืม
อย่าง
อยากน้ำบ่เนี่ย
ซิมกันนะ
เอาเนี่ย
เป็นรสชาติจังไงเนี่ย
คนคนละเศษรสอย่าไม่ต้องญาติกัน เออ
ทางหน่อยแล้วกัน
โอ้โห เธอยังไงขนาดนี้ฉันที่เหลืออย่างละ
อืม
มา
ต้มบักโดนเนี่ย
น้อง ไอ้ พี่น้อง
แต่รสชาติมันอร่อยเดียว
นี่ละ มา
อุ้ย
โอ้มีนะ กูเอามีดดีกว่าสิ อืม
แต่รสชาติมันอร่อย
โอ้ยอร่อย อืม
จะเหนียวไปนิดนึง
โอ้หนูไปแล้วหนูไปแล้ว นี่พาให้กูกินยากๆของไทยเนาะโอ้ย
ฟง
ติดจอติดกล้องมาละ
อืมอร่อยอ่ะ
แบบอยู่แต่กินยาก อืมน้อง โอ้หมึกสายค่ะ
มันที่เขาเอาไปทำชูชีน่ะ อันนี้น่ะ
ลำพังอันหน่อยก็ยำยากแล้ว อืมได้เอ้ยได้
โอ้
อืม อืม อืม
หนวดหนวดมันยังเท่านี้ตัวมันจะขนาดไหนอ่ะ มีสองหนวดเนี่ย
ลำบากปะ เตรียมพัก พี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันทางใหญ่เหมือนกันนะ
เอาแท้ปะ โอ้ย
อืมทางนี้กรอบกว่าทางนี้
อีหลีปะ
อืมมันมีกระดูก อืม
ตัวจะกูยำเนาะเล็กรถทุกมือ นี่
อืม
อืม
เห็นไหม
ดีกว่า กินไอ้นี่ดีกว่า รู้แต่มันดีกว่า
อืมมันนุ่มกว่า
มันกรอบ
เอาไปย่างไหม
อืม
ย่างจิ้มซีฟู้ด
อืม
ค่ะ
เอา คนละตอน
ตัวนี้ก็ตัวน้อย
เอาหนึ่งสองสาม
ว้าว
ไปค่ะ อืม อืมอหย่างเนี่ยตำ
ตำปลาหมึกสาย
ตำปลาหมึกสาย
หนวดปลาหมึกยักษ์
ตำปลาหมึกยักษ์เออแซ่บ
เอาไป เอาไปย่างดีกว่าพี่น้องแซ่บหอมกว่ากัน
อ่ะ จังไดกะ
สำหรับคลิปนี้กะ
แซ่บๆอีกแล้วพี่น้อง
ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราสองคนด้วย
หักแพงพี่น้องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ